สวัสดีครับพี่น้องพนักงานโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนที่รักทุกท่านนะครับผม ครั้งที่แล้วครับเราก็มีโอกาสได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติของวัยรุ่น แล้วก็การที่พระเจ้าทรงเข้าใจพวกเขา แล้วก็การที่พระเจ้าเองอยากจะให้เรานะครับได้เข้าใจพวกเขาด้วยเช่นกัน และตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงของพวกเขาอย่างถูกต้อง เราเข้าใจกันดีว่าปัญหา บางส่วนของวัยรุ่นจะเรียกว่า ส่วนมากผมก็ไม่ถ้าบอกว่าส่วนมากเนี่ยผมก็ไม่มีสถิติที่จะมายืนยัน แต่ผมก็บอกแล้วว่าปัญหาจำนวนมากของวัยรุ่นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของวัยรุ่นเอง แต่เป็นปัญหาของผู้ใหญ่ที่ไม่ได้ปรับตัวให้เหมาะสมกับ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เขาอาจจะผู้ใหญ่อาจจะ เผลอลืมไปว่าความเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ยังปฏิบัติต่อวัยรุ่นเหมือนกับว่าวัยรุ่นเองยังเป็นเด็กอยู่ นะในด้านกลับกัน เขาก็ผู้ใหญ่เองก็บางที บางคนก็เห็นว่าวัยรุ่นโตแล้ว แต่ว่าเขาวัยรุ่นเองก็ยังไม่โตพอ และผู้ใหญ่ก็ไปให้ความรับผิดชอบที่อาจจะเกินตัวกับวัยรุ่น เพียงเพราะว่าวัยรุ่น ดูมี สภาพทางกายภาพ ใกล้เคียงกับผู้ใหญ่ ใช่ไหมครับเด็กบางคนเนี่ยอายุ สิบสาม สิบสี่ ตัวตัวเท่ากับพวกเราแล้วความสูงอะไรเงี้ยเด็กสมัยใหม่ แต่ว่าวุฒิภาวะก็ยังไม่ ดีเพียงพอที่จะควบคุมชีวิตหรือว่ารับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างได้ ทั้งหมดเหล่านี้มันบ่อยครั้งทีเดียวเนี่ยวัยรุ่นมารับผลกระทบอันเกิดจากการตัดสินใจผิดของผู้ใหญ่ แน่นอนผมไม่ได้พูดอย่างนี้เพื่อจะบอกว่าวัยรุ่นไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย วัยรุ่นก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขา ทำลงไปตามระดับ ภาวะแห่งวัยของเขาแล้วก็ตามระดับที่กฎหมายกำหนดในระดับหนึ่งทั้งหมดนี้ไอ้เรื่องระดับความรับผิดชอบก็ต้องต้องไปคุยรายละเอียดกันทีหลังแต่ตอนนี้เนี่ย ใครอยู่ฝั่งไหนก็ต้อง ดูแลฝั่งนั้นแล้วรับผิดชอบฝั่งนั้นวัยรุ่นต้องเรียนรู้และเติบโต ไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงและบางครั้งก็พร้อมกับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา ชีวิตวัยรุ่นสนุกแน่พวกเราเป็นวัยรุ่นกันมาหลายปีเราจำได้แต่มันก็มีความรับผิดชอบที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตเขาถ้าเขาตัดสินใจผิดมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ในด้านกลับกันเนี่ย ในฝั่งของพวกเราเองที่เป็นผู้ใหญ่ในชีวิตของวัยรุ่นเนี่ยเราก็ต้องกลับมาช่วยพวกเขาให้รู้ว่าเขาควรจะวางตัวอย่างไรปรับตัวอย่างไร เราเองผ่านวัยรุ่นมาได้ อย่างแล้วแต่จะเติมคำในช่องว่างนะครับอย่างสวยงามหรือว่าอย่างสะบักสะบอมหรือว่าอย่างเฉียดฉิวหรือว่าอย่างมั่นคงเนี่ยก็แล้วแต่พวกท่านจะผ่านมา แต่ถึงกระนั้นก็ตามเมื่อเราผ่านมากันแล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นทุกรูปแบบแล้วครับเราเห็นเพื่อนวัยรุ่นที่ล้มเหลวลง เราเห็นเพื่อนวัยรุ่นที่ประสบความสำเร็จเราเองอาจจะเคยล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จก็ให้ใช้ให้เราใช้ทั้งหมดเหล่านี้ในการที่จะ บอกวัยรุ่นให้รู้ถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการตัดสินใจของพวกเขา พระคัมภีร์เองบันทึกถึงเรื่องราวของวัยรุ่นคนหนึ่งที่เป็นแบบอย่างให้กับวัยรุ่นทุกคนในทุกยุคทุกสมัยได้ ซึ่งเราได้คุยกันไปครั้งที่แล้วว่าเขาชื่อดาวิด ตอนนั้นดาวิดเนี่ยก็เป็นเด็กหนุ่ม ประมาณม.ต้นตอนปลายหรือไม่ก็ม.ปลายตอนต้นนะครับ สิ่งที่เราเรียนรู้ด้วยกันในครั้งที่แล้วก็บอกว่าเราต้องสอนวัยรุ่นครับ ให้คิดถึงความจำเป็นของคนในสังคมและก็ชุมชน มากกว่าเพียงแค่การสร้างอนาคตของตัวเองเพียงอย่างเดียว วัยรุ่นบางคนเนี่ยมุ่งแต่จะสร้างอนาคต มุ่งแต่จะ ไขว่คว้าหาความสำเร็จ ซึ่ง สังคมกดดันเขาเหลือเกินที่ว่าจะต้องสำเร็จต้องสำเร็จ และต้องสำเร็จให้รวดเร็วด้วย จะต้องเกษียณให้ได้ภายในอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ผมถามวัยรุ่นบางคนนะครับ เกษียณแล้วทำอะไรน้อง อายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า อ๋อครับ เที่ยวรอบโลกครับพี่ เหรอ แล้ว เที่ยวรอบโลกนี้มีผลกระทบอย่างไรต่อชีวิตคนอื่นบ้าง เอ้า ผมเกษียณแล้ว ผมจะไม่ต้องไปสนใจคนอื่น เฮ้ย มันน่าเสียดายนะ คือถ้าเกิดสมมุติอ่ะ คุณสามารถจะเกษียณตอน สี่สิบห้า ได้เนี่ย แปลว่าคุณเก่งมากนะครับ จริงไหมครับ แล้วคุณจะวางความเก่งนี้ลงตอนที่คุณยังมีเรี่ยวแรงอยู่เหรอ แล้วคุณจะวางความเก่งนี้ลง ความสามารถนี้ลง ในขณะที่สังคมกำลังมีความจำเป็นอีกมากมายอยู่เหรอ เราจะไขว่คว้าสิ่งสิ่งสิ่งความสำเร็จเหล่านี้เนี่ย เพื่อตัวเราจะสบายคนเดียวเหรอ เขาตอบว่า ใครๆก็คิดอย่างนี้ทั้งนั้นพี่ แล้วผมจะไปคิดให้มัน อุดมคติไปทำไม อุดมการณ์ไปเนี่ยมันน่าเสียดายมากนะ ถ้าเราอยู่ในวัยที่แบบนี้ หรือว่าเราอยู่ในลักษณะแบบนี้ แน่นอนว่ามีวัยรุ่นบางคนก็อุดมการณ์สูง แล้วก็มีอุดมคติดี แต่ก็มีวัยรุ่นจำนวนมากยังเพียงแค่คิดถึงความสำเร็จของตัวเอง พระคัมภีร์สอนเราว่ากษัตริย์ดาวิดไม่ได้คิดถึงแค่ความสำเร็จของตัวเอง เมื่อครั้งที่แล้วเราพบว่า กษัตริย์ดาวิดเองเนี่ย หลักประการที่หนึ่งเลยที่เขาทำคือเขามองข้ามความต้องการของตัวเอง และไปมองว่าคนอื่น เขายังขาดอะไรนะครับนั่นก็คือเขาไม่ใช่เพียงแค่มองว่า ฉันต้องการการศึกษา ฉันต้องการความมั่นคง ฉันต้องการเงินทอง ฉันต้องการสิ่งที่ผู้ใหญ่คนหนึ่ง จำเป็นจะต้องได้รับในการจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้มองอย่างนั้น เขามองว่าวันนี้ในขณะที่ฉันยังเป็นวัยรุ่น ยังเป็นคนที่คนอื่นเรียกว่าเด็กอยู่เนี่ย ฉันทำอะไรให้สังคมได้แล้วได้บ้างแล้วในขณะนี้นะครับ ไม่ต้องรอให้โตแล้วค่อยมีประโยชน์ต่อสังคม เรามีประโยชน์ต่อสังคมได้ตั้งแต่วันนี้ มีคุณค่าต่อสังคมได้ตั้งแต่วัยเยาว์ของเรา ขณะที่คนอื่นกำลังไขว่คว้า หาทรัพย์สมบัติ แล้วก็คู่ครอง หาความมั่นคงในชีวิตนะครับ ใครที่ชนะโกลิอัทได้ จะได้รับของประทานเหล่านี้จากกษัตริย์นะครับ ดาวิดมองว่าจะทำไงดีให้สังคมเนี้ยนะครับ พ้นจากความเหยียดหยาม เอาความเหยียดหยามไปจากอิสราเอล เอาความอดสูไปจากสังคม เอาความ ตกต่ำไปจากสังคมนะครับ แล้วก็อะไรต่ออีกครับ นำพระเกียรติมาสู่พระเจ้า ชีวิตของเขาครับเดี๋ยวถ้าเราอ่านต่อไปเรื่อยๆเราจะพบว่าเป้าหมายมีแค่สองเรื่องเรื่องที่หนึ่ง ทำอย่างไรให้พระเจ้าได้รับเกียรติเรื่องที่สองทำอย่างไรให้คนอื่นได้รับพระพร และเชื่อเถอะครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าวัยรุ่นคิดที่จะทำอะไรให้คนอื่นเนี่ย โดยปริยายครับ สิ่งที่เขาคิดจะทำให้คนอื่นเนี่ยมันจะย้อนกลับมาเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อพวกเขาเอง เพราะคนอื่นจะต้องการผลงานของเขาเนื่องจากเขาอยากจะทำผลงานดีๆให้คนอื่น ใช่ไหมครับนะและการที่คนอื่นต้องการผลงานของเขาเนี่ยมันจะทำให้เขาไม่ได้มีชีวิตที่แค่อู้ฟู่แต่ว่ามั่นคงด้วย มันจะยั่งยืนกว่าเพียงแค่ปูดปาดขึ้นมาประสบความสำเร็จแล้วก็ฉาบฉวยนะครับจบลงอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน อันนั้นคือหลักประการแรกที่เราได้เรียนรู้กันไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ประการที่สองประการต่อมาเนี่ยเรา เราอ่านพร้อมกันดีไหมครับหนึ่ง สอง สาม เราต้องช่วยให้วัยรุ่นตระหนักถึงความจำกัดทางความคิดของผู้ใหญ่บางคนและเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งนี้โดยไม่รู้สึกท้อแท้ใจ ฟังแล้วจะตกใจนิดนึง <laughs> ก็คือ เราต้องบอกวัยรุ่นให้รู้ว่าจะมีผู้ใหญ่บางคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเขานะ อาจจะเข้าใจผิดเขาด้วยซ้ำไปในบางครั้ง แต่ อันนั้นยังไม่หมดหวังเพราะยังมีผู้ใหญ่ที่ยินดีจะยอมฟังเขาอยู่ นะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาเราต้องให้เขาเข้าใจชีวิตก่อนว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเขาถามผมบางครั้งนะครับวัยรุ่นบางคนก็ทำไมผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเลยทำไมผมตั้งใจดีๆแต่ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยเลยผมบอกว่าน้อง ลองเอาใจเขามาใส่ใจเรานะถ้าถ้าเราอายุ สี่สิบกว่าห้าสิบซึ่งน้องก็ไม่เคยเป็นหรอกพี่พยายามจะจินตนาการให้เห็นเฉยๆ ถ้าเอาเอาเอาเป็นว่าน้องตอนนี้อายุแบบ ยี่สิบกว่าเนี่ยแล้วแล้วมี เด็กอายุ เจ็ดแปด ขวบเนี่ย จะมาทำอะไรบางอย่างให้น้องหรือว่าจะมาสอนการบ้านน้องหรืออะไรอย่างเนี่ยมันก็ น้องคงจะไม่ไว้วางใจเขาทันทีใช่ไหมเพราะว่าน้องก็รู้ว่าประสบการณ์เขาน้อยกว่าน้อง น้องก็รู้ว่าความสามารถเขาก็ยังน้อยกว่าน้องอื่นๆอีกมากมายนะครับแต่ถ้าเด็กคนนั้นสามารถจะพิสูจน์ได้ว่าเขาทำได้จริงๆเราจึงจะเริ่มไว้ใจเขาจริงไหมฉันได้ก็ฉันนั้นแหละมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้ใหญ่จะยังคงรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเราเพราะเราเองก็ไม่มีประสบการณ์จริงๆใช่ไหม แล้วก็ผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ได้สนับสนุนเราเต็มที่เพราะเขาไม่เคยเห็นผลงานของเรา ดังนั้นเราจะแก้โจทย์ได้ไงครับน้อง ไม่ใช่โมโหผู้ใหญ่ไม่ใช่ประชดชีวิตไปติดยาเสพติดหรือว่าไปเข้าแก๊งอะไรเพราะว่าผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนไม่ใช่มันไม่ได้แก้ไขอะไรเราก็ต้องพยายามหาทางที่จะทำไงจะสื่อสารกับผู้ใหญ่ ด้วยภาษาของผู้ใหญ่ด้วยไม่ใช่สื่อสารกับผู้ใหญ่ด้วยภาษาของเราเองต้องพี่มันต้องด่าเท่านั้นครับถึงจะทำให้ไม่ได้ไม่ใช่ ด่าไม่ได้ช่วยอะไรมันจะทำให้น้องสะใจเท่านั้นเองแล้วก็รู้สึกฉลาดกว่าแต่มันจะไม่ได้แก้ปัญหาอะไร ความสะใจและความรู้สึกฉลาดกว่ามันอาจจะทำให้น้องรู้สึกดีภูมิใจในช่วงประเดี๋ยวประดาวแต่ที่สุดแล้วความคิดดีๆของน้องมันจะถูกปฏิเสธเพราะเพียงแค่น้องไม่สื่อสารกับผู้ใหญ่ด้วยวิธีการของผู้ใหญ่นะ อยากเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่เหรอน้อง อยากเป็นคนที่คนอื่นไว้ใจไม่ใช่เหรอน้อง อยากจะเข้าสังคมผู้ใหญ่ไม่ใช่เหรอครับ ทำตัวเป็นผู้ใหญ่สิครับใช้ภาษาของผู้ใหญ่เรียนรู้ที่จะสื่อสารแบบผู้ใหญ่แล้วคุณจะได้ทำให้ผู้ใหญ่ไว้วางใจคุณได้มากขึ้นจากสิ่งที่คุณทำให้เขาเห็นแล้วว่าคุณเป็นคนไว้วางใจได้จริงคุณเป็นผู้ใหญ่อย่างแท้จริงไม่ใช่แค่คิดเป็นแต่วางตัวเป็นด้วยอันนั้นคือความเป็นผู้ใหญ่ที่ควรจะมาพร้อมกับ สิ่งที่เป็นความคิดดีๆใช่ไหมครับนะ ปรากฏว่าครับ เราพบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะหลังจากที่ดาวิดออกไปสนามรบเนี่ยฮะไปที่ใกล้ๆสนามรบเนี่ยก็ไปเจอกับพวกผู้ใหญ่หลายๆคนรวมถึงพี่ชายคนโตของเขาด้วยที่ได้ออกมาเป็นทหารก่อนแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้ดาวิดเป็นเด็กส่งอาหารนะครับยังไม่ได้เป็นทหารเลยนะ คราวนี้ข้อยี่สิบแปดบอกว่าเอลีอับพี่ชายหัวปีนะครับพี่ชายคนโตเนี่ยได้ยินดาวิดพูดกับพวกผู้ชายว่าออกไปสู้เถอะครับพี่ทำเพื่อพระเจ้าทำเพื่อสังคมนะฮะ เอลียาขอโทษครับเอลีอับเนี่ยครับก็โกรธดาวิดกล่าวว่าเจ้าลงมาทำไม เจ้าทิ้งแกะไม่กี่ตัวในถิ่นทุรกันดารไว้กับใคร คือ keyword เขาต้องการจะเน้นว่าไม่กี่ตัวความสามารถก็ไม่มีดูแลแค่แกะไม่กี่ตัวนะทิ้งไว้กับใครนะข้าเองรู้ถึงความอวดดีของเจ้าและความคิดชั่วของเจ้าเพราะเจ้าลงมาเพื่อจะดูสงคราม ภาษาเดิมใช้คำว่าพวกเจ้าเจ้าอะมาดูคนตีกันใช่ไหม วัยรุ่นมันก็แค่นี้แหละ ชอบดูคนตีกันไปวันๆเอาแต่สะใจไปวันๆจริงไหมครับพี่น้อง บางครั้งมันก็จริง <laughs> แต่มันจริงทุกครั้งไหมครับพี่น้อง ไม่จริงทุกครั้งครับวัยรุ่นบางคนไม่ได้เพียงแค่ต้องการความสะใจในขณะที่เขาต้องการมีส่วนร่วมในสังคมแต่ผู้ใหญ่บางคนต่างหากที่ด่วนสรุปว่าวัยรุ่นเป็นอย่างนั้นทุกคนคือเอาแต่ความสะใจเอาแต่ความสนุกสนานเฮฮาเอาแต่เรื่อง บันเทิงอย่างเดียวอะไรเดี๋ยวก็แซวกันละเดี๋ยวก็ขำกันละเรื่องตลกอย่างเดียวไม่มีสาระอะไรในชีวิต ไม่จริงทุกครั้งไป วัยรุ่นบางคนอาจจะเพียงแค่นั้นแต่วัยรุ่นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเหมือนดาวิดคือมีความตั้งใจดีจริงๆและผู้ใหญ่เหล่านั้นถ้าอยู่ตรงนี้เราต้องกลับใจใหม่แล้วก็พยายามให้โอกาสเขา นำเขาให้เขาใช้ความคิดเนี่ยมาสู่หนทางที่ถูกต้องถึงแม้ว่าบางครั้งเขาจะดู ขัดขัดกันเกินอ่ะเป็นเรื่องธรรมดาเราก็เคยขัดขัดกันเกินใช่ไหมพี่น้องในช่วงช่วงที่เราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราก็รู้ตัวดีแต่มีผู้ใหญ่บางคนครับให้โอกาสเรา กล้าเสี่ยงกับเรากล้าที่จะไว้วางใจเรากล้าที่จะยอมเข้ามาเปิดโอกาสให้เราทำบางเรื่องทั้งๆที่เรารู้ว่า ถ้าเราทำแล้วเราอาจจะพลาดแต่เขาอะเตรียมตัวแก้ปัญหาล่วงหน้าให้เราเรียบร้อยแล้วว่าถ้าเราพลาดซ้ายเขาจะเข้าไปช่วยเขาจะพลาดขวาเขาจะเข้าไปช่วยขวาเขาได้เปิดโอกาสให้เราทำบางสิ่งบางอย่างที่ที่ถ้ามันประสบความสำเร็จมันจะดีมากเลยถ้ามันพลาดก็ยังพอจะรองรับไหว นะประคับประคองเรานะพูดง่ายๆจนในที่สุดปรากฏว่าเราก็ได้โอกาสนั้นและบางทีเราก็พลาดแล้วเขาช่วยจริงแต่บางครั้งเราประสบความสำเร็จและก้าวขึ้นสู่จุดที่สูงขึ้นกว่าเดิมเพราะผู้ใหญ่คนนั้น วันนี้เรามาเป็นผู้ใหญ่คนนั้นด้วยกันดีไหมครับ วันนี้เรามาเป็นผู้ใหญ่ที่ขีดกรอบไว้เราให้โอกาสกับวัยรุ่นบางคนที่ต้องการโอกาสนี้และจำเป็นจะต้องได้รับโอกาสนี้เหมือนตอนนี้ดาวิดกำลัง ขอโอกาสนี้ในการมีส่วนร่วมกับสังคม มี โอกาสที่จะใช้ความคิดดีๆของเขาความกล้าหาญของเขาในการแก้ไขปัญหาสังคม บางคนทำตัวเหมือนเอลีอับครับ แต่ดาวิดตอบสนองยังไงครับข้อยี่สิบเก้า ดาวิดตอบว่า ตอนนี้ข้าได้ทำอะไรไปแล้วหรือถามเท่านั้นไม่ใช่หรือคือคำว่าข้านี่เป็นภาษาโบราณนะครับพี่น้องไม่ใช่ไปพูดอย่างนั้นจริงๆตอนนี้ผมได้ทำอะไรไปแล้วครับพี่ ผมยังไม่ได้ลงมือทำอะไรผิดเลยนะ ผมแค่เสนอความคิดเท่านั้นเองครับพี่นะเขาก็พยายามจะอธิบายให้ให้เอลีอับเข้าใจว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินผมอะไรเงี้ยนะครับ แต่ เขาทำไมครับหลังจากนั้นงอนเลยไหมครับกลับบ้านละไม่เอาละสงคราม นี้ปัญหานี้งั้นผู้ใหญ่ก็แก้กันไปเองแล้วกันถ้าไม่ให้ผมมีส่วนร่วมอย่างที่ผมอยากจะมีส่วนร่วมงั้นก็แก้ไขกันไปเองแล้วกันเดี๋ยวรอให้ผมเป็นใหญ่ก่อนเถอะผมจะไล่พวกคนออกไปให้หมด ไม่ได้ช่วยอะไรไอ้ความคิดแบบนั้น นะเราต้องกลับมามองว่าแล้วแล้ว มีผู้ใหญ่ไม่เข้าใจมีผู้ใหญ่เข้าใจผิดแล้วไงต่อล่ะครับ เขาจึงหันไปหาคนอื่นเสียข้อสามสิบและพูดอย่างเดียวกันนะครับ เขาหันไปหาคนอื่นๆในสังคมเขาหันไปหาผู้ใหญ่ที่ ยังยินดีฟังเขาอยู่ ผมอยากจะบอกวัยรุ่นถ้าตอนนี้ฟังอยู่หรือพี่น้องที่มีลูกวัยรุ่นที่ตอนนี้กำลังดูอยู่ว่า บอกเขาบอกวัยรุ่นว่ายังมีผู้ใหญ่หลายคนฟังอยู่ ยังมีอย่างน้อยพวกเรานี่แหละถ้ายินดีจะฟังคำเทศนานี้แสดงว่ายินดีจะฟังวัยรุ่นแน่นอนยินดีจะฟังพวกเขา ดีไม่ดีอีกเรื่องนึงแต่ขอให้ได้รับฟังก่อนขอให้เขารับรู้ก่อนว่ามีคน รับ ความปรารถนาดีของเขามีคนรับความคิดฉูดฉาดของเขาได้ แต่ว่าเอามาปรับประยุกต์สร้างกรอบสร้างแนวทางให้มันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเพราะโดยปกติแล้วความคิดวัยรุ่นบางทีมันฉูดฉาดและไม่ค่อยปลอดภัยเพราะอะไรครับเพราะว่าเขามีกำลังในการที่จะเอาตัวรอดได้ไงแต่เขาอาจจะลืมนึกไปว่าคนอื่นที่เอาแผนเขาไปใช้เอาความคิดเขาไปใช้อะอาจจะไม่มีกำลังเท่าเขาอาจจะไม่มีความปราดเปรียวเท่าเขาในการเอาตัวรอดได้ถ้าเอาแผนเขาไปใช้จริงๆดังนั้นเราต้องสอนเขาให้รู้ว่าถ้าเขาจะเสนอเสนอแผนอะไรเนี่ย เราต้องเขาต้องคิดด้วยว่าถ้าคนอื่นเอาไปทำเนี่ยจะทำได้เหมือนเขาหรือเปล่าใช่ไหมครับให้เขา คิด เหมือนกับเหมือนกับเราให้เป็นเหมือนกับภาพสะท้อนหรือว่าเป็นกระจกสะท้อนให้เขาได้รู้ว่าความคิดเขาเนี่ยควรจะได้รับการกลั่นกรองอย่างไรบ้างแล้วมันจะทำให้ พลังงานแห่งความคิดของเขาเนี่ยได้ รับ อุปกรณ์แห่งการรองรับที่ดีมันเหมือนกับไฟครับพี่น้องไฟเนี่ย ถ้าเกิดว่า มันไม่มีอะไรควบคุมมันเลยนะครับมันจะเผาผลาญทุกทุกสิ่งทุกอย่าง จนเสียหายมากมายแต่ถ้าไฟถูกควบคุมเช่นเขาเป็นไฟเราเป็นหัวเตาแก๊สเงี้ยนะครับมันก็จะรู้ว่าเออควรจะเปิดเมื่อไหร่ควรจะปิดเมื่อไหร่แล้วมันควรจะมีทิศทางอย่างไรในการที่จะให้ไฟเนี่ยมัน ถูกนำไปใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ให้เราเป็นเหมือนกับหัวเตาแก๊สให้เราเป็นเหมือนกับ สิ่งที่จะช่วยควบคุมให้ความคิดของเขาที่เป็นเหมือนไฟเนี่ยไปในทิศทางที่ถูกต้องไปในปริมาณที่เหมาะสมไปใน ไปในขั้นตอนที่ควรจะเป็นไปใช่ไหมครับเหมือนกับตอนนี้ที่ดาวิดหันไปหาผู้ใหญ่คนอื่นเสียนะครับแต่ก็ยังไม่วายคนส่วนใหญ่ พวกทหารเนี่ยเขาตอบเขาอย่างคราวก่อน แต่มันยังไม่หมดหวังครับ เมื่อเขาบางคนได้ยินถ้อยคำของดาวิดพูดนะครับได้ยินความคิดของดาวิดนะฮะว่าเออเป็นอย่างนี้เหรอโอ้ มีความกล้าหาญมีไอเดียดีๆเหรอพวกเขาก็ทูลให้ซาอูลทรงทราบนะฮะคำว่าทูลให้ซาอูลทรงทราบเนี่ยหมายความว่าพวกเขาเนี่ยก็นำเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ไปแจ้งให้กับผู้ที่มีอำนาจในการอนุมัติโครงการนี้ได้มีอำนาจในการที่จะตัดสินใจได้ว่าดาวิดควร จะได้รับมอบหมายในการทำหน้าที่นี้หรือเปล่า ใช่ไหมครับ พอไปแจ้งซาอูลปั๊บพี่น้องคิดว่าซาอูลซึ่งเป็นกษัตริย์ในเวลานั้นเนี่ย มั่นใจเลยไหมครับว่าดาวิดเนี่ยแหละจะเป็นคนออกไปสู้เอง ไม่มั่นใจแน่นอนเข้ามาถึงเนี่ยดาวิดเนี่ยซาอูลจึงสั่งให้นำดาวิดมานะครับดาวิดก็เข้ามานะครับและดาวิดก็ทูลซาอูลว่า อย่าให้จิตใจของใครฝ่อไปเพราะชายคนนั้นเลยผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทจะไปสู้รบกับคนฟิลิสเตียคนนี้นี่ดาวิดพูดเลยความกล้าหาญเลยว่าผมจะไปสู้เองครับ ท่านฝ่าพระบาทผมจะไปสู้เองครับเพื่อจะเอาชนะโกลิแอตหรือชายคนนี้ ผมว่าดาวิดคงจะไม่ได้พูดอย่างนี้ละจริงๆแล้วดาวิดน่าจะพูดอย่างนี้มากกว่า อย่าให้จิตใจของผู้ใดฝ่อไปเพราะชายคนนี้ คือดาวิดนี่ยังเป็นวัยรุ่นเลยเสียงยังไม่ได้ ดูนุ่มทุ้มเหมือนคนอายุวัยกลางคนที่เสียงดูดีกว่า <laughs> มันจะดูน่ากลัวน่าเกรงขามกว่าถ้าเกิดคุณพูดอย่างนี้ใช่ไหมแต่ดาวิดมาถึงอะพี่ครับผมจะออกไปสู้กับเขาเองครับโหน้องไปฝึกพูดให้มันดูน่าเกรงขามก่อนไหมยังเป็นวัยรุ่นพูดป๊อแป๊บอยู่เลยแต่ว่าแต่ถึงกระนั้นก็ตามถึงแม้บุคลิกภาพภายนอกของดาวิดอาจจะดูไม่น่าเชื่อถือ มันก็เป็นจริงฮะซาอูลบอกว่าอะไรครับ <laughs> ซาอูลตรัสกับดาวิดว่าโอ้เจ้าไม่สามารถไปต้านคนฟิลิสเตียนี้เพื่อสู้รบกับเขาเพราะเจ้าเป็นแต่เด็กหนุ่มและชายคนนี้ก็ชำนาญศึกมาตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว โอ้ยมันคนละมันคนละรุ่นกันน้องปัญหานี่มันใหญ่เกินกว่าที่น้องจะแก้ไขได้นะ เอาไงดีครับตอนนี้ถ้าเป็นวัยรุ่น งอนอีกไหมงอนอีกไหมคิดงอนจัง <laughs> ท้อใจไม่เอาแล้วโอ้โหไม่เห็นคุณค่าของผมเลยโอ้โหผมอุตส่าห์เนี่ยผมเรียนมาไม่น้อยนะผมก็มีแบบเรียกว่ามีความรู้พอสมควรเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ต YouTube อะไรมันก็ไล่ตันทำกันหมดแล้วแล้วผมก็มีใจจะช่วยแต่พี่ไม่เห็นคุณค่าของผมเลยเออผมไปหาคนที่เห็นคุณค่าดีกว่าไปติดยาเป็นเด็กแก๊งไม่ได้ช่วยอะไรเหมือนกันไม่ได้ทำให้สังคมดีขึ้นอย่างที่คุณต้องการ ฉะนั้นประการต่อมาเราต้องสอนให้วัยรุ่นเนี่ยรู้ว่ามุมมองและความคิดเห็นของพวกเขาเนี่ยซึ่งแตกต่างจากหลายๆคนในสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าเองเพราะพระเจ้าเป็นคนให้ครับ พระเจ้าเป็นคนให้ความฉูดฉาดกับชีวิตของวัยรุ่นเพราะนั่นนั่นเป็นพระเจ้าให้มาตั้งแต่ตอนที่พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ให้มีพัฒนาการแล้วพอถึงวัยรุ่นเนี่ยพระองค์ก็สร้างให้มีจินตนาการสูงให้มีความทะเยอทะยานให้มีความกล้าหาญเพราะว่าร่างกายมันเริ่มที่จะทำให้เขารู้ว่าเขาไปได้ไกลขนาดไหนเขาเลยรู้สึกมีความ กล้าหาญกว่าปกติอ่ะเพราะมันรู้สึกว่าฮึกเหิมนะว่าอืม เรา จับรถจับเรารถเมล์ถึงแล้ว <laughs> เราเดี๋ยวนี้นะ เรียกว่าตัวสูงพอแล้วยกของขึ้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องหนักอะไรต่อไปแล้วอุ้ยเดี๋ยวนี้วิ่งเร็วแล้วอะไรมันทำให้เขารู้สึกแบบทะเยอทะยานแล้วมีความมุ่งมั่นกล้าหาญนะตรงนี้นะพระเจ้าก็ประทานให้และพระเจ้าเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้ในตัวเขานะครับไม่ได้ใช้ไปในทางที่ผิดนะ และทรงใช้ความคิดสร้างสรรค์และความกล้าหาญของพวกเขาได้เสมอ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงเวลาแห่งความวิกฤตที่จะเกิดขึ้นนะครับเราก็พบว่าหลังจากนั้นนะฮะ เราดูข้อสามสี่เลยนะครับนะแต่ดาวิดทูลซาอูลว่าผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเคยเลี้ยงฝูงแกะของบิดาและเมื่อมีสิงโตหรือหมีมาเอาลูกแกะตัวหนึ่งไปจากฝูงข้าพระบาทก็ตามไปฆ่ามันแล้วก็ช่วยกู้ลูกแกะนั้นมาจากปากของมันและถ้ามันลุกขึ้นต่อสู้ข้าพระบาทข้าพระบาทก็จับคางของมันและทุบตีมันจนตายผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทได้ฆ่าสิงโตและหมีมามาแล้ว คนฟิลิสเตียผู้ไม่ได้เข้าสุนัตคนนี้คือไม่ใช่คนคนคนของพระเจ้าเนี่ยเป็นเหมือนสัตว์เหล่านั้นตัวหนึ่ง ด้วยเขาได้ท้าทายกองทัพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ดาวิดก็ไม่ได้งอนแล้วก็หนีไปขณะที่ซาอูลเองก็บอกว่าเออน้องจะสู้ได้เหรอ แต่ดาวิดพยายามจะพิสูจน์ให้ซาอูลได้เห็นว่าผมเคยผ่านงานมาบ้างครับพี่งานนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วผมแก้ไขอย่างนี้ครับนะเห็นไหมครับ ดังนั้นผมก็เพียงแค่เปลี่ยนสเกลงานนะฮะก็คืองานนั้นผมใช้วิธียังไงเนี่ยผมก็เพิ่มสเกลแค่นั้นเองแต่ยังใช้กระบวนการเดิมได้ในการเอาชนะสิ่งที่เป็นอุปสรรคใกล้เคียงนะฮะก็จะมาเอาชนะอุปสรรคนี้ด้วยวิธีการนั้นที่ผมเคยใช้และที่แน่ๆก็คือว่าที่แน่ๆก็คือว่า พระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างดาวิดไม่ว่าอาวุธจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ดาวิดรู้ว่าพระเจ้าจะใช้ผมได้ครับ ถ้าพี่ให้โอกาสผมพระเจ้าจะใช้ผมผ่านทางโอกาสที่พี่มอบให้ นะครับวันนี้ มีวัยรุ่นจำนวนมากที่อยู่ในสังคมและมีศักยภาพ แต่บ่อยครั้งทีเดียวเราเพลินกับสิ่งที่เราทำอยู่แล้วลืมไปว่า เราน่าจะเรียกเขามามีส่วนร่วมอะไรบ้างไหม บางทีเราอาจจะเคยถึงขั้นที่ หมดอาลัยตายอยากหรือว่าหมดความหวังกับวัยรุ่นบางคนไปแล้วอย่าพึ่งครับลองกลับไปมองเขาอีกทีสิ่งที่เขามีอาจจะยังไม่ตรงกับวิกฤตหรือปัญหาในเวลานี้แต่มันอาจจะตรงกับ โจทย์ปัญหาในในอีกเวลาหนึ่งก็ได้เราลองช่วยเขาคิดดูว่าสิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาถนัดสิ่งที่เขาชอบเนี่ยมันอาจจะไปตรงกับอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ อยู่ในสถานที่ที่เขาอยู่บางทีเขาถ้าย้ายไปทำอีกที่หนึ่งอาจจะมีอะไรที่ดีกว่านะครับหรือย้ายไปทำคนอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นอะไรที่ได้รับการส่งเสริมมากกว่า และที่แน่ๆก็คือให้กำลังใจเขาให้เขารู้ว่าไม่ว่าจะย้ายไปทำบริเวณไหนหรือว่าใช้ความสามารถของเขาในมุมใดของสังคมเนี่ยมีความสามารถของเขามีคุณค่าอย่างแน่นอนนะครับอันนั้นก็คือ การที่เราจะเข้าใจวัยรุ่นเหมือนที่พระเจ้าทรงเข้าใจวัยรุ่นครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการที่ทรงให้มีพัฒนาการของมนุษย์เกิดขึ้น แล้วก็พัฒนาการในช่วงแห่งวัยรุ่นนั้นทำให้มนุษย์ ได้เห็นถึงศักยภาพของตัวเองที่พระเจ้าจะทรงใช้ได้ แล้วก็เกิดความกล้าหาญ แล้วก็ความเสียสละในเวลาเดียวกัน ขอทรงโปรดนำพาที่พวกข้าพระองค์จะเข้าใจพี่น้องที่อยู่ในพัฒนาการช่วงนี้ และสามารถจะช่วยพวกเขาเหมือนที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาพวกเขา และช่วยพวกเขามา อย่างเช่นที่พระองค์ทรงช่วยดาวิด พระองค์ทรงเสริมกำลังดาวิด พระองค์ทรงเห็นคุณค่าของวัยรุ่นอย่างดาวิด จนในที่สุดดาวิดได้ทำงานจนสำเร็จ แล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้นำในสังคมได้ในที่สุด ข้าพระองค์อธิษฐานขอหัวใจที่ เหมือนกับพระองค์ในเวลานี้เข้ามาสู่หัวใจของพวกข้าพระองค์ได้เถิด อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ผู้ถูกชน พ้นราคี อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรในการเข้าสู่ที่ทำงานวันนี้ครับ สวัสดีครับ